สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วที่ช่องไก่จ๋า Channel วันนี้ kailakhone สิพามารีวิว iPhone12 Pro Max เนาะสี Pacific Blue เนาะ อันซื้อมาทำอิฐเนาะกะ บ่ได้มีหยังมีแต่ตัวเครื่องนี่แหละ อัน ตัวเครื่องแล้วก็สายสาก แถมได้แถมตัวเครื่องแถมสายสากแต่บ่มีหัวสากเนาะ แล้วก็ แถมอีกแถมแบตเตอรี่ เมื่อเท่านั้น
ไม่เหลือนะ
<laughs> มีแต่อันแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวเครื่องนี้แล้วก็ สายสากโทรศัพท์แต่บ่มีหัวสากเนาะ iPhone12 Pro Max หูฟังกับบ่มี ราคานี่ค่อนข้างสูงซื้อมาในราคา 41,000 บาท
เอาเคสนี่ก็ซื้อ
ซื้อเอาเองเนาะเคสนี่เนาะ ซื้อเอาเองเด้อเคสสายหุงนี่เด้อ
เกิดราคา50,000
ไหลลื่นดีอยู่
หน้าจอนี้ประมาณ 6.7 นิ้วเนาะ และกะตัวนี้ ได้ขายดีตัวนี้สีนี้ได้ขายดีสีนี้ ขายดีสุดสีนี้ กล้องมันสีอันนารู้สึกว่า ถ่าย รู้สึกว่ามันสีแบบ แจ้งขึ้นนะสีมันนะสีหูมันสีแจ้งขึ้น และกะ เฮ็ดให้แบบมีความสว่างขึ้นเก็บแสงในที่มืดไม่อย่างแหละตัวนี้ค่ะแบตเตอรี่นี่ก็สิทนทานอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาเปิดใช้แบบระบบ 5G อะนะตัวเพราะว่า iPhone 12 ตัวนี้แม่นอันมันรองรับระบบ 5G เนาะถ้าเฮาเปิดใช้ดุๆมันสิเฮ็ดให้ตัวเครื่องร้อนแล้วก็แบตสิหมดไว มีหยังอีกบัดนี้ค่ะดีไซน์หรูหรางามอยู่ แต่ว่าราคามันค่อนข้างแพง
สายคอนเทนต์นี่ต้อง
ต้องมีเด้อตัวนี้เด้อ มันคักตัวนี้นะ มันรู้สึกว่ามันคัก <laughs> ใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยเด้อวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามเด้อ